เคยเห็นไหมบริษัทรายงานกำไรสวยหรูแต่สุดท้ายกลับล้มละลายนั่นเพราะกำไรเป็นแค่ตัวเลขในบัญชีแต่กระแสเงินสดคือเลือดที่หล่อเลี้ยงบริษัทอย่างแท้จริงงบกระแสเงินสดคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะบอกเราว่าบริษัทหาเงินสดมาจากไหนและใช้ไปกับอะไรซึ่งสะท้อนสุขภาพและความสามารถในการอยู่รอดได้ดีกว่างบกำไรขาดทุนคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเจาะลึกทั้ง3ส่วนสำคัญของงบกระแสเงินสดเพื่อเรียนรู้วิธีอ่านเกมบริษัทให้ออกอย่างมืออาชีพ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจรและนี่คือเข้าใจงบเข้าใจธุรกิจตอน 3 จุดต้องเช็คในงบกระแสเงินสดก่อนตัดสินใจซื้อหุ้นไรปะทะเงินสดทำไมกำไรถึงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายกำไรในงบกำไรขาดทุนอาจรวมรายได้ที่ยังไม่ได้รับเป็นเงินสดเช่นลูกหนี้การค้าเข้าไปด้วยในขณะที่งบกระแสเงินสดจะโฟกัสที่เงินสดที่เข้าและออกจริงๆเท่านั้นซึ่งสะท้อนสภาพคล่องที่แท้จริงของบริษัทส่วนประกอบหลักของงบกระแสเงินสดงบกระแสเงินสดแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักที่จะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของบริษัทดังนี้ 1. เงินสดจากการดำเนินงานหรือ OCF ธุรกิจหลักสร้างเงินสดได้ดีแค่ไหน 2. เงินสดจากการลงทุน ICF บริษัทนำเงินไปลงทุนเพื่อเติบโตอย่างไร 3. เงินสดจากการจัดหาเงิน FCF บริษัทหาเงินทุนและคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นอย่างไรกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ OCF นั้นเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเลยนะครับกระแสเงินสดจากการดำเนินงานคือกระแสเงินสดที่มาจากการดำเนินงานหลักของธุรกิจโดยตรงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดว่าธุรกิจนั้นแข็งแกร่งหรือไม่บริษัทที่เติบโตเต็มที่ควรมี OCF เป็นบวกสม่ำเสมอในขณะที่บริษัทเกิดใหม่อาจติดลบได้ในช่วงแรกจากการลงทุน ICF ส่วนนี้บอกว่าบริษัทใช้เงินลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาวอย่างไรเช่นซื้อที่ดินซื้อเครื่องจักรหรือซื้อกิจการใหม่มันพออนุมานได้ว่าบริษัทกำลังขยายหรือหดตัวถ้า ICF เป็นลบใช้เงินลงทุนอาจเป็นสัญญาณบวกหากเป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตแต่ถ้า ICF เป็นบวกแปลว่าขายสินทรัพย์ต้องดูเหตุผลว่าอาจเป็นการปรับกลยุทธ์ถ้าแบบนั้นดีหรือขายเพราะทำกำไร แบบนี้ไม่ดี การจัดหาเงิน FCF บริษัทหาเงินมาจากไหน และคืนกำไรให้ใครบ้าง ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการหาเงินทุนและการคืนเงินทุนของบริษัท ถ้า FCF เป็นบวก นั่นคือหาเงินเพิ่ม เช่น การกู้ยืม การออกหุ้นเพิ่มทุน แต่ถ้า FCF ติดลบ นั่นหมายความว่ามันคือการคืนเงินทุน เช่น จ่ายคืนเงินกู้ จ่ายเงินปันผล การซื้อหุ้นคืน เป็นต้น วิเคราะห์แบบ Common Size เทคนิคเปรียบเทียบกับคู่แข่ง การวิเคราะห์แบบ Common Size นั้นคือการแปลงตัวเลขกระแสเงินสดให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบแนวโน้มระหว่างปี หรือเปรียบเทียบกับบริษัทคู่แข่งที่มีขนาดต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เห็นว่าบริษัทจัดสรรเงินไปทางไหนมากที่สุด อ่านงบกระแสเงินสดให้เป็น เห็นมากกว่าที่ตาเห็น งบกระแสเงินสดคือแผนที่การเงินของบริษัท การเช็คให้ครบทั้ง 3 ส่วน จะช่วยให้คุณเข้าใจสุขภาพ และกลยุทธ์ที่แท้จริงของบริษัท และเราจะสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น อย่าเชื่อแค่ตัวเลขกำไรเพียงอย่างเดียว คุณเคยให้ความสำคัญกับงบกระแสเงินสดมากน้อยแค่ไหน มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ